สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลบแอดมินออกจากระบบ CTP CRM กันนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน CTP CRM จะอยู่ด้านบนขวามือ สังเกตเครื่องหมาย 3 ขีด เมื่อกดเข้าไป จะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่เมนู บริหารจัดการแอดมิน จะพบหน้าแรกของเมนูบริหารจัดการแอดมิน เลื่อนหน้าจอลงมาที่ด้านล่าง สังเกตจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่ารายชื่อแอดมิน วิธีการง่ายๆ เพียงกดปุ่มลบ หลังรายชื่อผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากร้านค้า และกดตกลง ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น การลบแอดมินออกจากระบบ CTP CRM เรียบร้อยค่ะ ติดตามคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเรา ได้ที่ CTP CRM ธุรกิจโตกว่าที่เคยเป็น และเราเป็นมากกว่า CRM ที่เคยมี สวัสดีค่ะ